สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านมารีวิวเครื่องตัดกระดาษหรือเครื่องไดคัตนะครับ ยี่ห้อ Cameo กัน วันนี้เราจะทำการตัดสติ๊กเกอร์นะครับ ด้วยใช้โปรแกรม เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าการทำงานของเครื่องนั้นทำงานอย่างไรบ้าง เดี๋ยวตามไปดูกันเลยครับ พอเราเปิดคอมพิวเตอร์มาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราให้เราไปที่โปรแกรมตัวนี้ครับ โปรแกรม Silhouette Studio นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปเลย สำหรับผู้ที่ไปซื้อเครื่องมาทางร้านจะแนะนำว่าให้สามารถโหลดโปรแกรม Silhouette นี้ได้นะครับ ในเว็บไซต์นะครับ เราก็ไปโหลดตามเวอร์ชันที่ต้องการ และสามารถเครื่องเราสามารถรองรับได้นะครับ พอเปิดขึ้นมาแล้วหน้าตาของโปรแกรมจะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะมีแผ่นรองตัดซึ่งอยู่ในโปรแกรมมาให้นะครับ แผ่นรองตัดตัวนี้นะครับ จะเป็นแพลตฟอร์มที่ถูกออกแบบมาเราสามารถตั้งค่าหน้ากระดาษได้ วันนี้ผมจะใช้ขนาดของกระดาษคือขนาด เอ สี่ เนาะก็จะมาตั้งค่าตรงนี้ครับว่าเป็นกระดาษ เอ สี่ หลังจากนั้นพอเปิดแพลตฟอร์มมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราไปเปิดไฟล์ที่เราต้องการจะทำการ die cut หรือทำการตัดนั่นเองเนาะไปที่ไฟล์ครับ หลังจากนั้นแล้วก็ไปที่คำสั่งเปิด อ่าแล้วก็ไปเลือกไฟล์ที่เราต้องการจะทำการตัดอ่าเลือกขึ้นมา วันนี้ผมจะตัดรูปนี้ครับผม เป็นรูปเอ่อของสนามฝึก เอ็ม ที ซี นะครับนี่เราก็เปิดไฟล์ขึ้นมาครับ Open มาเรียบร้อยครับ ไฟล์เข้ามาอยู่ในตัวโปรแกรมเรียบร้อยแล้ว ให้ทำการย่อครับไปที่มุมด้านบนนะครับแล้วก็ทำการย่อรูปภาพที่เราจะทำการตัด ย่อลงนะครับ ย่อลง ย่อลงลักษณะนี้นะ โอเคครับ พอทำการย่อเสร็จเรียบร้อยแล้วลักษณะนี้เราจะมาทำการวาดเส้นตัดให้กับรูปที่เราต้องการจะทำการตัดหรือไดคัตนะครับ ให้มาทางด้านขวามือตรงนี้นะครับ เลือกไปที่ตัวไอคอนตัวที่ ห้านะฮะจะเป็นรูปลักษณะเหมือนผีเสื้อนะครับด้านนี้นะครับ ก็ทำการคลิกหนึ่งครั้งครับ จะมีหน้าตาตัวนี้ขึ้นมาหน้าจอตัวนี้หรือหน้าตาตัวนี้ขึ้นมาครับ ให้เราครอบนะครับ ให้เลือกให้เลือกตรงนี้ก่อน อ่าเลือกที่การวาดเส้นนะครับ หลังจากนั้นแล้วจะเป็น cursor จะเปลี่ยนเป็นรูปกากบาท รูปเครื่องหมายบวกเนาะเอาไปคลุมไปครอบตรง ภาพที่เราต้องการทำการ die cut หลังจากนั้นแล้วนะครับ รอโปรแกรมขึ้นมาเมื่อภาพเป็นสีเหลืองแล้ว ให้ปรับทางด้านบนตรงนี้ นะครับ ให้ปรับขึ้นไปให้สีเหลืองนั้นเต็มพื้นที่เลย ลักษณะนี้ เลือกด้านล่างครับ อันล่างสุดเลยตรงนี้ นะครับ จะเป็นการตัด background หรือพื้นหลังของเขาออกก่อน เพราะว่าเราไม่ต้องการเอามาใช้งาน คลิกซ้ายหนึ่งครั้งครับ แล้วก็รอโปรแกรมทำงานให้มัน run ไป หลังจากนั้นแล้วพอเราได้ลักษณะนี้เราจะดึง background ออกมานี่นะครับ background หลุดออกมาแล้ว หลังจากนั้นแล้วให้เราคลิกที่ background แล้วก็ทำการ delete ทิ้งไปครับเอา background ออกไป หลังจากนั้นแล้วเริ่มการวาดเส้นอีกครั้งหนึ่งเพื่อจะทำการวางลงไปในตัว เพจด้านล่างนะครับครอบที่ตัวรูปที่เราต้องการเช่นเดิมครับผมปรับสีเหลืองให้เพิ่มมากขึ้นโดย ปรับตำแหน่งตรงนี้เนาะนะครับปรับตรงนี้พอสีเหลืองเข้มขึ้นมากแล้ววันรอบนี้เราให้เลือกการวาดเส้นลักษณะอันบนสุดก็คือการวาดเส้นแบบวาดเส้นทั้งด้านนอกและด้านในนะครับ ด้านนอกและด้านใน คลิกหนึ่งครั้งครับ ลักษณะนี้ ตอนนี้เราจะได้แล้วครับมีเส้นด้านในเห็นไหมครับนี่ลักษณะเส้นสีแดงตัวนี้เป็นเส้นที่เครื่องจะทำการตัดตามแนวเส้นนะครับ ทีนี้ให้เรา คลิกขวาคลิกซ้ายค้างไว้ครับ แล้วก็เข้าไปที่รูปภาพหลังจากนั้นแล้วคลิกขวาหนึ่งครั้ง ให้ไปเลือกที่กลุ่มครับ เพื่อเป็นการรวมกันเวลาเราเคลื่อนย้ายไปแล้วมันจะไปด้วยทั้งเส้นตัดด้วยแล้วก็ตัวรูปภาพด้วย ครับเอามาวางบนพื้นที่ที่เราต้องการนะครับ ตอนนี้เราจะวางบนนี้เนาะเราก็ทำการหมุนปรับได้ตรงตำแหน่งสีเขียวด้านบนนะครับ ปรับได้ วางลักษณะนี้เลย <coughs> เรียบร้อยแล้ว ตรงนี้เราจะเห็นในกรอบสี่เหลี่ยมนี้ มันจะมีเอ่อตัวนี่ครับ ตรงนี้จะเป็นขนาดนะครับ โดยบอกขนาดของผมผมตั้งไว้ให้มันเป็นหน่วยเป็นเซนติเมตรเนาะสามารถปรับย่อขนาดตามที่เราต้องการได้เนาะวันนี้นะครับ เราก็จะเอาภาพพอวางบน template อย่างนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วอ่าโอเค เดี๋ยวเราจะทำการตัดกันนะครับ หลังจากที่เราจัดวางเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เราจะได้รูปภาพประมาณนี้วันนี้ผมจะตัดขนาดนี้เนาะก็วางในกระดาษ เอ สี่ ทั้งหมดของเรานะครับ เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เรามาดูอุปกรณ์ชิ้นต่อไปที่ให้มากับตัวเครื่องนะครับ ก็จะเป็นแผ่นรองตัดนะครับ แผ่นรองตัดก็จะเป็นแผ่นลักษณะนี้นะครับ แผ่นลักษณะนี้นะมีความกว้างตั้งแต่เอ่อมีความกว้างสุดของเขาก็คือ สิบสองคูณสิบสอง นิ้วนะครับ ด้านในก็จะเป็นแผ่นเอ่อแผ่นกาวนะครับ แผ่นกาวแล้วก็จะมีลูกศรชี้ขึ้นนะครับ ให้ทำเข้าเอาเข้าเครื่องตัดได้ เราจะเอาแผ่นใดแผ่นรองตัดตัวนี้นะ เราจะเอาสติกเกอร์ นะครับ สติกเกอร์วางไปที่แผ่นรองตัดลักษณะนี้เลย อันนี้แผ่นรองตัดเนาะ เราก็จะเอาสติกเกอร์วางลงไปที่แผ่นรองตัดลักษณะนี้ เราก็ดูแนวตำแหน่งของลูกศรครับ แนวตำแหน่งของลูกศร ลูกศรด้านบนตัวนี้ เอาสติกเกอร์แปะเข้าไปที่แผ่นรองตัดลักษณะนี้นะครับ หลังจากนั้นแล้วนะ แปะไปลักษณะนี้เลยนะครับ ที่แผ่นรองตัดนะครับ นะครับ หลังจากนั้นเรามาที่เครื่องไดคัต Cameo กัน อ่านะครับ อันดับแรกเลยเปิดเครื่องขึ้นมาครับ เป็นระบบ touch screen นะครับ เป็นระบบ touch screen ทั้งหมดมีสองหัวตัดนะครับสำหรับรุ่นนี้ เปิดเครื่องขึ้นมาด้านในมีสองหัวตัดนะหัวตัดที่หนึ่งและหัวตัดที่สองวันนี้เราใช้หัวตัดที่หนึ่งกัน หลังจากนั้นแล้วนะครับ ให้เอาตัวแผ่นรองตัดนะครับ เข้าไปที่เครื่องนะครับ ลักษณะการวางคือวางมุมด้านข้างนี้ให้ติดขอบเส้นนะครับ อ่า หลังจากนั้นแล้วกดไปที่ปุ่มลูกศรชี้ขึ้น นะครับ ลูกศรชี้ขึ้นนะครับ ตัวนี้ นะครับศรชี้ขึ้นนะครับลักษณะนี้กดเลย เครื่องทำการดูดแผ่นรองตัดเข้ามาด้านในเรียบร้อยหลังจากนั้นเรากลับมาที่ตัวคอมพิวเตอร์อีกครั้งหนึ่ง <coughs> กลับมาที่ตัวคอมพิวเตอร์อีกครั้งหนึ่ง ให้เราคลิกเลือกไปที่คำสั่งว่าส่งครับอยู่มุมด้านขวาบนตรงนี้ ครับคลิกส่งหนึ่งครั้ง หลังจากนั้นแล้วจะมีหน้าจอนี้ขึ้นมาครับทางด้านขวามือนะครับจะเป็นเรื่องของแรงตัดเรื่องของใบมีดนะครับให้เราไปเลือกนะครับมันจะมีตัวเลือกให้ที่เป็น option ให้อยู่แล้วนะครับเราก็สามารถเลือกได้นะครับวันนี้เราจะกำหนดค่าใหม่เนาะก็เป็นวันนี้ผมจะเลือกที่เอ่อสติกเกอร์ธรรมดาเนาะอันนี้ก็คือ แรงในการตัดนะครับลักษณะการกดของใบมีดคือจะให้แรงขนาดไหนเราตั้งได้เนาะวันนี้ผมจะตั้งไว้ประมาณที่หกเนาะความเร็วของการตัดก็ให้อยู่ที่ประมาณที่สี่เท่านั้นพอหลังจากนั้นกดส่งด้านล่างได้เลยครับปึ๊บ พอกดส่งด้านล่างเสร็จเรียบร้อยแล้วเครื่องตัดจะทำงาน อ่าเครื่องตัดจะทำงานแล้วนะครับลักษณะนี้เลย โอเคมันเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เรากดตัวตัวลูกศรชี้ลงลูกนี้นะครับแล้วก็แผ่นรองตัดนั้นจะไหลออกมาจากเครื่องเองอย่างนี้เลย เรียบร้อยครับตอนนี้เครื่องทำการตัดสติกเกอร์ให้เราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพอเราออกมาจากแผ่นรองตัดแล้วจะได้ลักษณะนี้นะครับเราก็มาวางบนแผ่นรองตัดชิ้นงานทีหนึ่งหลังจากนั้นแล้วให้ทำการ ค่อยๆแกะนะครับตัวสติกเกอร์ออกนะครับในส่วนที่ไม่ได้ใช้งานนะครับอันดับแรกเลยผมจะตัดแบ่งก่อนนะครับเพราะว่าในหนึ่งแผ่น เอ สี่ นี้ผมได้ทำการแบ่งไว้เป็นทั้งหมดสาม สามรูปด้วยกัน เดี๋ยวจะทำให้ดูสักหนึ่งอันนะครับหลังจากนั้นแล้วพอตัดแบ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้เราการทำการใช้คัตเตอร์นะครับค่อยๆแกะนะครับค่อยๆแกะนะครับจากตัวแบบออกนะครับทีละเล็กน้อยพอนะครับค่อยๆแกะนะ ไม่ต้องรีบนะครับช่วงจังหวะตรงนี้อาจจะต้องใช้สมาธินิดนึงเนาะนะครับเพื่อให้งานนั้นออกมาอย่างละเอียดเนาะ อันนี้ผมจะตัดทำการแกะท่อนล่างก่อนก็คือตรงที่เขียนคำว่า training center นะครับด้านล่างก่อนนะครับแล้วให้เราค่อยๆแกะเลย เราจะใช้คัตเตอร์แกะออกลักษณะนี้เลย เรียบร้อยนะครับสำหรับสติกเกอร์ที่เราตัดมาเรียบร้อยแล้วลักษณะนี้โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับในการใช้เครื่องไดคัตนะครับอ่าเราก็ได้ตัดสติกเกอร์มาเป็นที่เรียบร้อยลักษณะนี้เลย นะครับตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงที่กำลัง ทดลองการใช้เครื่องอยู่นะครับก็เลยมาสาธิตให้เพื่อนๆดูนะครับ นะครับก็สุดท้ายแล้วก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe เพื่อติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อรอรับการแจ้งเตือนนะครับในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปนะครับฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ